เนสเล่นิศาชลพังผืดเอ็นข้อเท้าฉีกขาดหลังเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายแพทย์ให้ใส่เฝือกอ่อนฝึกใช้ไม้ค้ำช่วยเดิน เพื่อนดาราแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจหลังนักร้องนักแสดงสาวเนสเล่นิศาชลเผยภาพตัวเองนั่งอยู่บนรถเข็นผู้ป่วยและที่ข้อเท้าซ้ายมีเฝือกอ่อนดามไว้เนื่องเกิดจากเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายละครระหว่างซ้อมคิวก่อนถ่ายจึงเป็นเหตุให้พังผืดเอ็นข้อเท้าฉีกขาดต้องใส่เฝือกอ่อน 1-2 สัปดาห์และต้องฝึกการใช้ไม้ค้ำวอนคนที่พบเจอกันช่วงนี้อย่าบูบี้กัน โดยเนสเล่ได้แจ้งข่าวอาการบาดเจ็บของตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว HAPPINEST พร้อมข้อความระบุว่า ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับกำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้เนสเล่ตั้งแต่รู้ข่าวเมื่อคืนนี้อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนี้เกิดขึ้นตอนถ่ายละครวันที่ 3 กุมภาพันธ์ช่วง 2 ทุ่มนิด ๆ ตอนเข้าฉากซ้อมคิวก่อนถ่ายจริงมันเป็นจังหวะที่เนสเล่เดินแล้วลื่นพรึดแบบไม่ได้ล้มนะคะแต่มีความเจ็บแปลบขึ้นมาที่ข้อเท้าซ้ายแต่ก็ไม่ได้คิดว่าหนักอะไรพี่ๆในกองก็วิ่งวุ่นไปซื้อสเปรย์พ่นแก้ปวดให้ทันทีเลยและเมื่อวานนี้ก็ถ่ายละครมาถึงช่วงเย็น เนสเล่เริ่มปวดมากและเดินลงน้ำหนักขาซ้ายไม่ได้เลยพอถ่ายเสร็จเลิกกองพี่ฝนผู้จัดละครก็ให้พี่โจผู้จัดการกองละครกับพี่แหนบผู้ช่วยผู้กำกับพาเนสไปโรงพยาบาล ขอบคุณมากๆเลยนะคะกลับดึกเพราะหนูเลยมาถึงโรงพยาบาลช่วง 4 ทุ่มกว่าก็เข้าเอ็กซเรย์ผลออกมาคือ พังผืดเอ็นข้อเท้าฉีกขาดต้องใส่เฝือกอ่อน 1-2 สัปดาห์ วันพุธนี้ไปหาคุณหมอกระดูกตามนัดเพื่อติดตามอาการเบื้องต้นคือไม่มีการแตกหักของกระดูกโล่งใจไปได้ละหนึ่งตอนนี้ทุกอย่างโอเคนะทุกคนพยายามจะไม่กังวลใดๆแต่มันก็อดไม่ได้ละก็ต้องฝึกการใช้ไม้ค้ำเจ็บจุกแร้มากแงวันพฤหัสบดีนี้บวงสรวงละครแล้ววะด้วยถ้ามีอุปกรณ์พิเศษไปด้วยอย่าบูบี้หนูหน้าหาสัญลักษณ์ชัยชนะหรือสันติภาพผิวขาวซีดซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟน ฮ่าฮ่าเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้สาวเนสเล่กันอย่างเนืองแน่นในเอนเตอร์เทน